สวัสดีครับวันนี้ก็ อยู่กับช่อง fareedee Channel นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว ไม้เซลฟี่นะครับผมดูนะครับไม้เซลฟี่นะครับผมเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมซึ่ง ไม้เซลฟี่ตัวนี้ ก็จะ เป็น L01 นะครับผม เดี๋ยวเราจะ ดูข้างๆนะครับผมว่ามันจะเขียนอะไรบ้างนะครับ ก็ จะเขียนว่า SS อะไรไม่รู้นะครับ ก็มันสามารถ ปรับหมุนได้นะครับตาม ที่เราต้องการนะครับเราจะหมุนไปฝั่งไหนนะครับผม มันก็สามารถหมุนได้นะครับระยะ <coughs> ยาวแค่ไหน นะครับ ดูนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไม้เซลฟี่นะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะเขียนว่า นี่นะครับ ก็สามารถปรับได้เหมือน นี่เลยนะครับผมซึ่งไม้เซลฟี่ตัวนี้ก็จะมี รีโมทมาให้ด้วยนะครับ ก็รีโมทก็จะ มีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผม คือไม่ เหมือนที่ รุ่นก่อนนะครับคือรุ่นก่อนเนี่ยมันจะ มีสายแล้วก็มาเสียบนะครับ แต่มารุ่นนี้ มันจะ เป็นบลูทูธนะครับมีรีโมทมาให้นะครับผม เดี๋ยวก็ เรามาดูข้างในนะครับว่ามันจะ
เราจะเป็นแบบไหนนะครับ
แกะกล่องนะครับข้างใน แกะกล่องข้างในก็มันจะมีคู่มือนะครับผม คู่มือก็ จะเขียนอะไรไม่รู้ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับตีประมาณคร่าวๆก็ จะ มีการใช้งานมีรีโมทแล้วก็แบบประมาณนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับแล้วแกะถุงนะครับผม <coughs> นี่เลยนะครับผมเราแกะถุงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม มันก็ สามารถ ปรับได้เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ นี่เลย ดูนะครับมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับเราก็ เปิดได้นะครับ นี่เลย แล้วก็ สามารถดึง ดึงได้นะครับ ดูนะครับ ดู ก็ ยาวนะครับ ยาวพอสมควรนะครับผมก็สามารถดึงได้นะครับ นี่เลย โอ้โหยาวมากเลยนะครับ ก็ยาวเลยแหละ นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นรีโมทนะครับผม <coughs> กรณีเราใส่หนีบโทรศัพท์ของเราก็เรา เปิดรีโมท เปิดค้างนะครับเปิดแช่ไว้ประมาณ 2-3 วินะครับมันก็จะขึ้นไฟกระพริบ สีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็รีโมทตัวนี้ก็สามารถถอดได้เหมือนกันนะครับผมเราก็สามารถถอดได้เวลาเรา ตั้งนะครับเดี๋ยวเราจะเปิด ขาตั้งนะครับว่ามันจะ ยืดแน่นขนาดไหนนะครับผม เราก็สามารถ เวลาเราใช้งานเสร็จแล้วก็เราก็ กดลงนะครับผมดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งนะครับผม นี่ครับผม ดูนะครับผม เวลาเราตั้งก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็ดู จากโครง ไม้เซลฟี่ตัวนี้ก็ แข็งแรงพอสมควรนะครับผม เวลาเราจะเก็บก็เรา แค่จับด้ามนะครับผม จับด้ามนี้ก็เรา แค่กดนะครับผม กดแบบนี้ มันก็เก็บแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจไม้เซลฟี่ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับใน แอป Shopee หรือว่าใน Lazada นะครับผมมันก็มีขายอยู่นะครับผมราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ราคาก็ตกประมาณ 99 บาทนะครับผม <coughs> แต่อยู่ที่ร้านด้วยนะครับผม ก็ประมาณบางร้านก็100กว่านะครับผมบางร้านก็ 99 บาทนะครับผม ก็ใครที่อยากจะสั่งซื้อก็ผม คิดว่า ซื้อได้นะครับเพราะว่ามัน ดูแล้วมันก็แข็งแรงพอสมควรนะครับผม อยากใครที่จะไป เที่ยวพาไมเซลฟี่ตอนนี้ก็ผมคิดว่าได้แหละนะครับทุกคน สามารถ ไปเซลฟี่ไปนู่นนี่นั่นได้นะครับ ดูนะครับผม ไปก็จะเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ ถ้าใครที่อยาก จะให้ผม รีวิวอะไรก็สามารถเม้นได้นะครับใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่อง fareedee Channel ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อให้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ที่เราทำนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ